สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับคิวงานของแอนอรดี ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำการแสดงที่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ วันที่หนึ่ง เอ บี รับเชิญใจเกินร้อย บ้านหนองบัว ตำบลขามเปียะ อำเภอโพไซ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่สอง แอน ร้านบ้านบาวแดง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู วันที่สาม ร้านเจนา มุมธง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่สี่ เอ บี รับเชิญวงใจเกินร้อย บ้านทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ วันที่ห้า งานคอนเสิร์ตแซ่บซิ่ง อีสานตลาดแตกเทศบาล อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่หก งานที่หนึ่ง โรงแรมเอสตะวัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม งานที่สอง รับเชิญวงใจเกินร้อย บ้านเงี่ยง ตำบลโคกร่าม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่เจ็ด งานที่หนึ่ง เคหะบางพลี โครงการสาม อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ งานที่สอง ร้านบ้านตะเกียง ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี วันที่แปด งานที่หนึ่ง งานประเพณีลอยกระทง วัดทุ่งเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี งานที่สอง ร้านตำนานชน อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง
วันที่เก้า งานประเพณีลอยกระทง บ้านโพร้อยต้น อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่สิบ เอ บี รับเชิญใจเกินร้อย ตำบลบัวแดง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่สิบเอ็ด เอ บี งานที่หนึ่ง งานเลี้ยงสโมสร ไรออนศรีสะเกษ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ งานที่สอง ร้านแรด อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่สิบสอง งานร้านเบียร์ช้าง ตลาดนัด อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น วันที่สิบสาม งานที่หนึ่ง ร้านครัวพีพี อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี งานที่สอง โรงเบียร์อุดร ณ วันวานเก้าสิบ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบสี่ ร้านเดอะป๊อป อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบห้า งานสักการะพระพุทธเมตตา เจ้าปู่ภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย วันที่ สิบหก รับเชิญวงใจเกินร้อย จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบเจ็ด รับเชิญใจเกินร้อย ปอกุ้งเผาหลักสี่ สะพานใหม่ กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบแปด รับเชิญวงใจเกินร้อย อบต.ดอนกลาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบเก้า งานที่หนึ่ง งาน เจ ดี ซี คุ้มค่าเคียงข้างคุณ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู
งานที่สอง รับเชิญวงใจเกินร้อย ตลาดลอตเตอรี่ วงสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย วันที่ ยี่สิบ โรงเหล้าแสงจันทร์ พระรามสอง จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด ร้านกู๊ดไทม์ ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ ยี่สิบสอง ตะวันแดงมหาชน จังหวัดสุรินทร์ วันที่ ยี่สิบสาม งานที่หนึ่ง วัดคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี งานที่สอง ตะวันแดงสาดแสงเดือน สกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ ตลาดคับคั่ง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบห้า เข้าห้องอัด วันที่ ยี่สิบหก รับเชิญวงใจเกินร้อย วัดโพทองหนองดุม จังหวัดปราจีนบุรี
วันที่ ยี่สิบเจ็ด รับเชิญวงใจเกินร้อย ตลาดบ้านกรัน อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ ยี่สิบแปด ร้านโรงเบียร์นครพนม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบเก้า ตะวันแดงมหาชน ณ ขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ สามสิบ รับเชิญใจเกินร้อย บ้านหนองเบน ตำบลโนนท่อน อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่น นี่คือตารางงานของแอนอรดี และวงแอนอรดีแบนด์ประจำเดือนพฤศจิกายน อย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ